รักกันมาตั้งหกปีล่าสุดดาราดังเลิกกับแฟนสาวแล้วล่ะค่ะดาราในวันนี้เราจะมาพูดถึงดารานักแสดงนักร้องมากความสามารถที่เรารู้จักกันดีล่ะค่ะโด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันนั่นเองค่ะนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเรียกว่าทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจเป็นอย่างมากค่ะเมื่อนักแสดงอารมณ์ดีอย่างแจ็ค แฟนฉันออกมาโพสต์ status เกี่ยวกับความรักของตนกับหวานใจอย่างคุณคุณัญญาหลังคบดูใจกันมานานถึงหกปีว่าเกิดอะไรขึ้นโดยมีข้อความบอกเอาไว้ดังนี้ค่ะวันนี้เราสองคนตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันขอบคุณหกปีที่ผ่านมานะคุณเราสองคนคุยกันแล้วด้วยสติและเราสองคนไม่ได้ทะเลาะกันทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีๆขอบคุณที่ทำให้แจ็คโตขึ้นถึงวันนี้เราจะไม่ได้ไปต่อด้วยกันแต่เราจะรักและหวังดีต่อกันตลอดไปเรียกได้ว่าจบลงด้วยดีค่ะงานนี้ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ